สนับสนุนโดย All New Civic Drive the Unrivaled.
ช่วงแรกค่ะ
โอ้โหเสียงอ่อนเสียงหวานมาแล้ว
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของชอนเมนเดสนะคะ
ครับเสียง8ครับเสียง2ไม่พอเสียง 8เลยแล้วกันนะฮะ
<laughs> 8เลยเหรอ มันไกลไปนะคะ
ทำไมถึงได้ คลั่งไคล้เขาขนาดนั้น
คุณผู้หญิงทั้งโลกคลั่งไคล้เขามาก ไม่ให้คลั่งไคล้ได้ยังไง อ่ะ เริ่มก่อนจริงๆเนี่ยอายุ
คุณรู้ได้ว่าทางโลกคุณถามแม่ผมไหม
<laughs>
แม่ผมรู้จักไหม แม่ผมมีแต่ผมในใจเขาเท่านั้นคุณอย่าไปรวมว่าทั้งโลกคุณอย่าคิดอย่างนั้น
มีแค่คุณในใจเขาเลยเนาะ
ครับครับ
ชอนเมนเดสเนี่ยนะคะ คือต้องบอกว่าจริงๆเขาอายุน้อยมากกัน อายุ 22 ปีเท่านั้นเอง
อืม
แต่เขาตัวสูงมากค่ะ สูงถึง 187 เลยอะ
ครับ
แล้วก็คือรูปร่างของเขาคือเท่ มีซิกแพค แล้วเป็นชาวแคนาดา แล้วเพลงอะแต่งหรือร้องมากี่เพลงก็คือฮอตฮิตดังไปหมด
ที่คุณพูดมาเนี่ยหุ่นดี
คนดี
มีซิกแพคเป็นนักร้อง
ใช่
ที่คุณพูดมาแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรมั่ง ที่ผมมี
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นไหม
เห็นค่ะ
มันมีความคล้ายคลึงกันอยู่แต่แค่แบบ
เขามีซิกแพค
ครับ
สูง 187
ทำไมเราต้องมีเหมือนเขา
อ๋อ เราต้องแตกต่าง
เราต้องแตกต่างผมชื่อgunnapatครับ
ครับ อันนั้นชอนเมนเดส
แต่ว่าหุ่นดีจริงๆผมยอม
หุ่นดี
หุ่นดีมาก
ไม่แล้วคุณดูในความหุ่นดีนั้นน่ะ แล้วคือคุณรู้ป่ะว่าผู้หญิงแทบจะทั้งโลกเลยพูดตรงกันว่าเขาอะเป็นคนที่มีแบบ
ครับ
sex appeal คือสูงมาก
เซ็กแอปพีล
ใช่
คือความดึงดูดเพศตรงข้ามให้แบบเข้าหา
ใช่
จริงเหรอ
เวลาเขาแบบถ่ายนิตยสารอะไรมาอย่างเงี้ยคุณแต่ละคนจะพูดว่าอุ๊ยดูดีคือขนาดบางทีไม่ค่อยได้เปิดเผยเรือนร่าง
อืม ครับโหนี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้หุ่นอย่างนี้นะเมื่อก่อนเขาบอกว่ามีคนทักเขาว่าผอมเกินไปขาลีบบ้างแต่ตอนนี้คือโหกล้ามเป็นมัดๆมีซิกแพคด้วย
แล้ว ค่ะ แห้ง เขาเท่มากๆจริงๆแล้วเพลงของเขาเนี่ยคือความสามารถเขาเหลือล้นมากๆนะ
อืม
ร้องเพลงเพราะแต่งเพลงได้เล่นกีตาร์เก่งมากอะเพลงที่แบบว่าร้องคู่กับแฟนของเขาโด่งดังมาก
ครับ
สำหรับเพลงนี้นะคะเราก็กลายเป็นว่าโอ้โหเขาก็คือฮอตเลยต่อให้เขาเปิดตัวว่าเขามีแฟนนะผู้หญิงก็ยังคลั่งไคล้เขาอยู่ดีนะคะ
ใช่ครับผม
นี่แหละแล้วก็คือคุณผู้ชมต้องบอกว่าชอนเมนเดสเนี่ยกว่าจะได้หุ่นอย่างที่เราเห็นมา
จากที่ผอมๆบางๆมาจนถึงทุกวันนี้มีซิกแพคหุ่นล่ำมีกล้ามขนาดนี้เนี่ย
ใช่
เขาออกกำลังกายหนักมากๆ
หนักมากหนักจนบางทีอ่ะเขาอ่ะรู้สึกว่าเหมือนเขาเสพติดซิกแพคเกินไป
ซึ่งมารู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องออกกำลังกายหนักขนาดนี้ผมตกใจในคำตอบมากๆเพราะเขาบอกว่าเขากลัวว่าถ้าเขาไม่หุ่นดีแบบนี้ไม่
ค่ะ
perfect แบบนี้เนี่ยฐานแฟนคลับเขาจะหายไป
ยอด follow อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
คืออันเนี้ยอาจจะแบบว่าด้วยความที่เขาดังเร็วด้วยป่ะ
ใช่ครับ
อาจจะแบบดังเร็วแล้วก็เพลงอ่ะคือปล่อยออกมากี่เพลงก็ดังดังเปรี้ยงหมดทุกๆเพลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาห่างไกลมาจากการที่เคยโดนล้อว่าลีบผอม
อืม
ก้างอะไรแบบนั้นมาแล้วเนี่ยจนกระทั่งแบบมีซิกแพคมีอะไรเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะหุ่นแย่ไปกว่านี้แล้วกลัวกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ใช่กลัวว่าเดี๋ยวพอหุ่นไม่ดีปุ๊บแฟนคลับหาย
ใช
คิดเหมือนผมเลยนะ
จริงเหรอคุณก็คิดแบบนั้นเหรอ
ทุกวันนี้ คือผมคิดว่า เฮ้ยเมื่อก่อนคิดว่าถ้าผมมีแฟนแฟนคลับผมจะหายไปไหม จนทุกวันนี้ผมไม่มีแฟนก็หายไปเหมือนกัน
หายไปเยอะกว่าเดิม
พี่เมีย
<laughs> ล้อเล่น
ไม่ต้องขยี้อะไรขนาดนั้น
ล้อเล่น
ครับผมมาพูดถึงชอนเมนเดสต่อ
ได้
นะครับ
ลืมเลย
เขาเลยกลัวว่าอ่ะเราต้องมีดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลาออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงนะครับซึ่งมีถึงขั้นว่านอนวันละแค่3ชั่วโมง
ค่ะ เพื่อ
เพื่อให้ตื่นมาออกกำลังกายให้ได้ครบวันละ2ชั่วโมงก่อนไปทำงาน
โอ้ยหนักมากนะ
อันนี้คือหนักนะ
ซึ่งจริงๆแล้วคนเราควรจะพักผ่อนให้เพียงพอก่อน
ถูกต้อง
แล้วก็ค่อยแบบอ่ะวันไหนไม่มีเวลาจริงๆอ่ะขอนอนก่อนเถอะจะดีกว่าแล้วก็ค่อยตื่นไปทำงานแต่กลายเป็นว่าเขาอ่ะต่อให้จะต้องตื่นเช้านอนน้อยแค่ไหนเขาก็จะต้องออกกำลังกายทุกวันวันละ2ชั่วโมง
ถูกต้องครับ
จนกระทั่งหลังๆค่ะมีคนรอบข้างเนี่ยไปเตือนสติเขา
แล้วก็นั่งสมาธิด้วย
ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดคนอื่นเยอะไม่ต้องไปใส่ใจสายตาคนอื่นมาก
ถึงเราจะดำถึงเราจะแบบเฮ้ยขาสั้นกว่าคนอื่นแต่เราก็มีดีของเรา
เราเอาเข้าตัวตลอด
เราต้องเชื่อมั่นในตัวเรา
ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่หุ่นของเขาเท่านั้น
ใช่เพราะว่าคนเราเนี่ยเขามีดีในแบบที่ตัวเองเป็น
ถูกต้องครับ
นะคะอย่างชอนเองอ่ะเขาก็อย่างที่กันบอกว่าหลังๆเขาก็เลยใช้วิธีการนั่งสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวเองเยอะๆโดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาที่ทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยยกเลิก
ครับ
เขาบอกว่าเลยได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเลย
ก็เลยรู้ว่าไม่จำเป็นต้องหนักเกินไปเดินทางสายกลาง
ใช่ ใช
นะครับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอแค่นั้นพอแล้วไม่จำเป็นต้องหักโหมจนเกินไป
่ ถูกต้อง ใช่ค่ะอย่างกันนี่ออกกำลังกายหักโหมไหมคะ
นะครับผม กินหักโหมมากกว่าออกกำลังกาย <laughs> แหมตัวเองหุ่นดีหน่อยนะ ทำเป็นแขวะคนอื่นนะ
ไม่ได้แขวะเลย
ขอเวลาอีก2ปีเอ้ย6เดือน
คุณจะมีซิกแพค
ครับ
เปิดแน่นอน
เปิด
ซิกแพค
ใช่
ต้องมา
มา แต่เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีซิกแพคนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าหุ่นแบบเนี้ย
ตอนนี้
กำลังเป็นที่นิยมมากๆซึ่งเขาเรียกว่าหุ่นแบบ dad bod
ค่ะ
นะครับซึ่ง
ย่อมา
ย่อมาจาก dad body
หุ่นแบบคุณพ่อ
หุ่นแบบคุณพ่อ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาจัดอันดับมาเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าคนที่ได้ติดอันดับเป็นอันดับที่1เลย Ed Sheeran
Ed Sheeran เจ้าของเพลงดังๆมากมาย Shape of You
Perfect
Perfect นะครับ
ไม่น่าเชื่อคุณขาว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่หุ่นที่สาวๆจะเห็นแล้วกรี๊ดแต่มันกลายเป็นหุ่นที่เขาใช้คำว่าคนเข้าถึงง่าย
ถูกต้อง คนแบบอยากจะเข้ามากอดในความแบบอบอุ่นของเขานะครับมีไขมันเล็กน้อย
ค่ะ ไหนอธิบายหน่อยแบบลักษณะหุ่นแบบคุณพ่อ
คืออยู่ระหว่างกลางระหว่างของคนที่หุ่นล่ำ
ค่ะ
กับคนที่หุ่นท้วม
ก็คือ
ไม่ได้อ้วนไม่ได้ผอมจนเกินไป
ลงพุงเล็กน้อยไม่ได้ลงพุงเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้มีกล้ามแล้วกลายเป็นว่าทำไมรู้เปล่า
นิดหน่อยนิดหน่อย ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าไปถามผู้ชายที่เขาไม่ได้เป็นเซเลบริตี้หรือว่าไม่ได้เป็นดาราอะไรแบบนี้เลยนะที่ต่างประเทศเขากลับบอกว่าเขาอ่ะจริงๆเขาเป็นคนชอบมองชอบดูเวลาผู้ชายลงรูปซิกแพค
ครับ
แล้วเขาก็อยากมีแบบนั้นแต่เขาแค่รู้สึกว่าเหมือนถูกกดดัน
นะ
เขาไม่ชอบ
เนี่ยกดดันละอีก6เดือน
อ้าว
วันนี้ไม่กินข้าวแล้วไม่กินข้าวแล้ว
ตั้งเป้าแล้วนะ ไม่ได
มันเกิ้นไปเพราะฉะนั้นเป็นแบบเดิมเป็นแบบเดิมดีแล้ว
สุขภาพต้องมาก่อน ถูกต้องแล้วเขาบอกเลยว่ากลายเป็นว่าการที่ไปดูพวกแบบรูปที่มีซิกแพคเยอะๆอะกดดันเขาแบบไม่โอเคแต่ถ้าเกิดว่าไปมองคนที่หุ่นธรรมดา
นะครับ อืม อืม
แบบหุ่นแบบคุณพ่ออย่างเงี้ย dad body อย่างเงี้ยเขากลับรู้สึกดี
เออ รู้สึกดีรู้สึกแบบเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ใช่
นะ
นี่แหละเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เลยว่าตอนนี้เราอ่ะอยากจะเลือกที่จะมีหุ่นแบบไหนเอาง่ายๆนะเอาแค่ตัวเองรู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเองดีกว่า
ใช่
เหมือนส่องกระจกแล้วโอเคแล้วอย่างเงี้ย
โอเค คือถ้ารู้สึกว่าเราอ้วนไปแล้วก็พยายามแบบคุมอาหารนิดนึงออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับคืออย่าไปหักโหมมากจนเกินไปแบบวันละ
ใช่
4-5 ชั่วโมงก็เกินไปเนาะเอาที่พอดีพอดีกับตัวคุณครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะเอามาฝากกันแบบนี้นะคะเผื่อว่าใครกำลังแบบว่าลดความอ้วนหรือว่ากำลังจะหาวิธีการเข้ายิมอยู่ก็ลองดูแล้วกันว่าคุณชอบแบบไหนนะคะนี่คือช่วงแรกของเราแต่ว่าช่วงต่อไปค่ะเรามีเรื่องอะไรคะ
อ่า ครับ เป็นเรื่องของสุขภาพฟันของนักกีฬาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ
ค่ะ
จะเป็นยังไงช่วงหน้าเจอกันครับ